อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการประยุกต์กันนะคะ ในหัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อที่สี่นะคะ ปัญหาชวนคิด อ่านักเรียนคิดว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ มีการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้แก้ปัญหาในเรื่องใดบ้าง อ่าเอาจากประสบการณ์เราเลย อ่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน อ่าใช้เกี่ยวกับอายุ อ่าใช้ในการแก้ปัญหานะคะ เรามาดูว่าปัญหาชวนคิดคืออะไร คือปัญหาในทางคณิตศาสตร์นะคะ มีมากมาย ปัญหาต่างๆทำให้เราเกิดการอยากรู้อยากคิด อยากแก้ปัญหา ประสบการณ์ต่างๆจะช่วยให้เรามีแนวทางที่จะแก้ปัญหานั้นได้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับเงิน ก็คือเอ่อเกี่ยวกับตัวเราหรือใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ คือปัญหาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองอ่าลองมาดูตัวอย่างสิคะว่าปัญหาเกี่ยวกับเงินที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยเป็นยังไงอ่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ พลอยมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาท เป็นธนบัตรใบละ ห้าร้อย บาท สองใบ พลอยต้องการแลกให้เป็นธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท ใบละ ห้าสิบ บาท และใบละ ยี่สิบ บาท พลอยจะแลกได้อย่างไรนะคะ ก็วิธีทำ แลกธนบัตรใบละ ห้าร้อย บาท หนึ่งใบ อ่า เป็นธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท ห้าใบ ต่อไปนะคะ ถ้าแลกธนบัตรใบละ ห้าร้อย บาท ใบที่สอง เป็นธนบัตรใบละ ห้าสิบ บาท จะได้ทั้งหมด แปด ใบนะคะ และเป็นธนบัตร ใบละ ยี่สิบบาท อีก ห้าใบ อ่า อันนี้นะคะ เราอาจจะใช้ วิธีแรกวิธีอื่นที่ต่างจากวิธีของครูก็ได้นะคะ ก็คือถูกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ ก็คือได้ตามนี้เลย ก็คือได้ใบละร้อยห้าใบ ใบละห้าสิบแปดใบ และใบละยี่สิบห้าใบนั่นเอง ก็จะรวมกันเป็น หนึ่งพัน บาท อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองจะเป็น เอ่อ เป็นการซื้อของ อ่า เหมือนการไปใช้จ่ายของเรานั่นเอง ก็ถ้าทองกวาวต้องการซื้อผลไม้ห้าชนิด มีส้มห้ากิโลกรัม กิโลกรัมละสี่สิบบาท ฝรั่งสามกิโลกรัม กิโลกรัมละยี่สิบบาท ชมพู่สองกิโลกรัม กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทนะคะ มะม่วงเขียวเสวยสองกิโลกรัม กิโลกรัมละหกสิบบาท และสาลี่สองกิโลกรัม กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะคะ ทองกวาวมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาท เขาจะได้รับเงินทอนเท่าใด อ่ะ ก็วิธีทำนะคะ ก็ซื้อส้ม ห้ากิโลกรัม กิโลกรัมละ สี่สิบบาท อ่ะ เป็นเงิน ก็นำห้าคูณกับสี่สิบมีค่าเท่ากับ สองร้อยบาท ต่อไปนะคะ ซื้อฝรั่ง สามกิโลกรัม กิโลกรัมละ ยี่สิบบาท เป็นเงิน สามคูณกับยี่สิบมีค่าเท่ากับ หกสิบบาท ต่อไปนะคะ ผลไม้อย่างที่สามคือชมพู่ ซื้อชมพู่สองกิโลกรัม กิโลกรัมละ สามสิบห้าบาท เพราะฉะนั้นเป็นเงินสองคูณสามสิบห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไปอย่างที่สามคือซื้อมะม่วง สองกิโลกรัม กิโลกรัมละ หกสิบบาท ก็เป็นเงิน สองคูณหกสิบมีค่าเท่ากับ หน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปอย่างสุดท้ายคือซื้อสาลี่ สองกิโลกรัม กิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท ก็เป็นเงิน สองคูณเจ็ดสิบเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ดังนั้นทองกวาว อ่า ซื้อผลไม้ อ่า ผลไม้ราคา อ่า นักเรียนก็เอา สองร้อย บวก หกสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ อ่า แล้วก็คำนวณหาผลลัพธ์ ได้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดังนั้น อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าทองกวาวเนี่ย อ่า เขามีเงินอยู่ หนึ่งพัน ถูกต้องไหมคะ อ่า แต่เราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมีแบงค์อะไรบ้าง เขาอาจจะมีธนาคาร อ่า ธนบัตร อ่า ใบละ หนึ่งพัน เลย หรืออาจจะมีธนบัตรใบละ ห้าร้อย แล้วก็ใบละร้อยนะคะ เราก็มาเขียนว่า อ่า ถ้า ถ้าเขามี ถ้าเขามีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท อ่ะ เขาจะได้ตังทอน จะได้ตังทอนหรือเงินทอนกี่บาทนะคะ นักเรียนก็เอานำ หนึ่งพัน ลบกับราคาผลไม้ที่เขาซื้อก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เขาจะได้ตังทอนทั้งหมด สี่ร้อยสิบ บาท อ่ะ แต่ถ้าเขา ถ้าเขาจ่ายธนบัตร ถ้ามีธนบัตรใบละ ห้าร้อย บาท และใบละ หนึ่งร้อย บาท เขาจะได้ อ่า ได้รับเงินทอน นักเรียนก็เอา ห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย เป็น หกร้อย ลบ ห้าร้อยเก้าสิบ ก็คือ สิบ บาท แสดงว่าเขาจะได้เงินทอน สิบ บาท แต่ถ้า ถ้าเขามีธนบัตร อ่ะ ถ้ามีธนบัตรที่พอดีกับราคาผลไม้ ก็แสดงว่าเขาจะไม่ได้รับเงินทอนนั่นเอง ก็เสร็จแล้วค่ะ สิ่งที่เขาถามคือเขาถามว่า เขาจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ เราก็ต้องคิด ทั้งหมด สาม กรณี กรณีที่มีแบงค์พัน แบงค์เดียว แล้วก็กรณีที่มีแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ร้อย แล้วก็กรณีที่มีเงินพอดีสำหรับซื้อของเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ตอบ สาม กรณีนี้ อ่ะ อ่ะเราลองไปทำกันดูนะคะ ให้ลองทำแบบฝึกหัดที่ สิบสาม นะคะ ก็ จะเป็นการซื้อของในชีวิตประจำวันของเราเลย แล้วก็คิดคำนวณหา หาคำตอบได้ปกติเลยค่ะ นักเรียนก็สามารถดูจากตัวอย่างที่หนึ่ง หรือตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองได้เลยนะคะ